TT Premium Car เรารับซื้อ ขาย เทรด รถหรูระดับพรีเมียม และแบรนด์ชั้นนำของโลก สนใจติดต่อ 083-998-9599 สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมมากับเจ้า Mercedes-Benz C43 AMG 4MATIC คันนี้ก็จะเป็นชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับ ทำให้รถคันนี้พิเศษและเหนือชั้นกว่ารถทั่วๆไปครับ ไฟท้ายแบบ LED ครับ หรูหราและมองเห็นชัดเจนจากระยะไกลครับ นอกจากไฟหน้า Multi Beam LED ที่สามารถปรับตามการเลี้ยวของพวงมาลัยได้แล้ว ยังมีระบบ Cornering Light เพิ่มแสงสว่างขณะเลี้ยวครับ ในด้านของ Interior นะครับ เรียกได้ว่าสวยงามมากๆครับ หน้าจอกลางขนาด 10.25 นิ้ว ควบคุมและสั่งการด้วย Touchpad ครับ พวงมาลัย AMG Performance Design Sport หุ้มหนังนัปป้า พร้อมฟังก์ชันปรับน้ำหนักตามความเร็วรถครับ นับว่าเป็นฟังก์ชันที่ทำให้เราขับรถได้ปลอดภัยและมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า วัสดุเป็นหนัง ดีไซน์สปอร์ต มาพร้อมกับเข็มขัดนิรภัยสีแดง ให้ความรู้สึกเร้าใจ น่าใช้งาน น่านั่งมากครับ ไฟเรืองแสง Ambient Lighting มีมากถึง 64 สีครับ ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยลาย AMG Matte Silver Glass Fiber กันชนท้ายและ Diffuser หลังพร้อมท่อไอเสียคู่จาก AMG ครับ ผสมผสานความสปอร์ตและความ Elegance ได้อย่างลงตัวครับ ในส่วนของด้านหลังเมื่อเทียบกับรถขนาด 2 ประตูแล้ว เรียกได้ว่ามีพื้นที่กว้างขวางพอสมควรเลยครับ ล้อ Max AMG ขนาด 19 นิ้ว พร้อมคาลิปเปอร์เบรกใหญ่ครับ หลังคาแก้ว Panoramic Sunroof เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าครับ เช่นเดียวกันกับฝาท้ายครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ไม่ทำให้เสียบุคลิกเวลาเปิดและปิดครับ เข้าเกียร์ R เมื่อไหร่ กล้องเด้งเมื่อนั้นครับ ในด้านของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน รหัส M276 เป็นแบบ V6 ขนาด 3.0 ลิตร เทอร์โบคู่ เราลองไปฟังเสียงกันดูครับ 367 แรงม้า และทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 257 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้แบบสบายๆครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็เข้ามาเยี่ยมชมที่ร้านกันก่อนได้ครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในร้านนะครับ TT Premium Car ยินดีให้บริการครับผม ยังไงก็วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ